บอกมาด้วยนะ เกิดก่อนเป็นพี่ เกิดทีหลังนี่เป็นแฟนได้ปะ อ่านี่เอามาให้
ผมหลุด เกือบตกน้ำอ่ะ มันบับตาลเศร้า เริ่มแล้ว เขาบินเขาบินได้
ผิวแบบ ผิวแบบไหนที่เป็น
First blood.
โชว์นม
โชว์นมเหรอ
ใช่แผ่นเสียงเนี้ยเขาเล่นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
จะวุบนี้เหรอ
ใช่มุม
ฟองน้ำเนี่ย เนี่ยฟองน้ำหรือเปล่า
ทำอะไรอ่ะ
โชว์นม
โชว์นมเหรอ
ใช่
เฮ้ย
แผ่นเสียงเนี้ยเขาเล่นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
จะวุบนี้เหรอ
ใช่มุม
จริงเหรอแล้วคือมันจะยอดวิวเยอะเหรอ
แล้วก็ เอานมเด้าเอานมเด้ากล้อง
โอ้ย
ปึ้งอย่างนี้
รอดูคนนี้
ตายแล้ว
เขาไม่มี
ลองกดดู
มีคนทำตัว
First blood.
ถือใหญ่
อยู่ในคอกด้วยนะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ขนมจีนลายไทย เขาเป็นคนนะ
ทุกคนที่ดูตามหาเพลงเพลงนี้ฉันรู้ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงญี่ปุ่น แบบว่าเปิดออกมาเป็นกระจกที่เป็นรูปวาดผู้หญิง นั่งท่านี้หรือยังไงก็ไม่รู้ ฉันต้องมาเจออะไร
วันนี้เราจะดูกันว่าของที่ขายทั้งหมดเนี่ยจะได้ตังค์เท่าไหร่ ไปดูกัน
First blood.
แรกเลยนะเนี่ยกับการเก็บของเก่าขาย ตอนนี้ลุงก็ได้ทำการมัดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าจากเหตุเมื่อกี้ได้ประสบการณ์กี่ปีนะลุง ประสบการณ์กี่ปีแล้ว
1 ปีกว่าที่เมียทิ้งไป
ว้ายว่าความวันนี้ชุดลูกเสืออาจจะช่วยลุงเข็นหน่อยลุงไปเลยลุงไปเลย
สู่ล่าสุดมีฮอตการแรงโถที่มาไกลมาก โอ้โห โถที่แบบรถเบนซ์ บ้านฉันโคตรรวยอ่ะ มีล้อด้วยแกแบบที่แบบเคลื่อนที่ไปเลยจ้า โคตรเจ๋ง ได้กระโดดประตูเลยจ้า อันนี้
9 9 9
เออเป็นแบบส้วมหลุมแต่ว่าอัปเกรดมาหน่อยก็คือมีแบบที่นั่งจับ โอ้โห ฉันรู้สึกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆฉันจะไม่ไปอะนะ โอ้โหส้วมอันนี้
8 เลย
มันเป็นส้วมแบบเคลื่อนที่อยู่ที่อเมริกาอยู่ที่สวนสัตว์รักแกโอ้ยน่ากลัวมากเข้าไปแต่ละทีขี้ลอยองค์ลงเองเลงคือแบบว่า
ใช่
ฉันจะไม่มีวันเข้าไปนึกจริงๆฉันไม่อยากจะเซอร์ไพรส์
8
อุ๊ยอันนี้ไอรอนแมนคือแบบ
<laughs> น้องเดินชอบ น้องเดินต้องติดใจ
รู้สึกแบบมีไอรอนแมนปกป้องเธออยู่ข้างหลังขี้ไปแล้วรู้สึกปลอดภัยพยาธิโจมตีเนี่ยเรามีแบบผู้ปกป้องจะหนู
8
number 3ไปเลย อุ๊ยอันนี้ก็เบเบเกินไปอ่ะเราไม่อยากได้แบบเบสิกอะเราอยากได้แบบ
7
you know advance อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยให้รู้สึกเหมือนกับว่าจูนที่แบบว่าคุณหาอะไรเงี้ยคิดเตอร์แล้วก็แบบ
7
สวยคุณนายแบบเวลาจะขึ้นก็ ขึ้นแบบโอ้โห ที่แต่ละที่ ลองดูมืออุ๊ย
First blood.
อันนี้มันรถ
6
ไม่ทันสมัยเลย สีชมพูส้ม
1
เข้ากับสาวบาร์บี้อย่างเราอยู่นะแต่ว่าก็ธรรมดาเกินไปก็แบบไฮเทคอุ๊ย
5หมดแล้ว
มันชัด
มาขึ้นไปเลย
พี่มันล็อกอยู่หนูเปิดไม่ได้ พี่ไปนู่นแล้ว
สู่
พี่มันล็อกอยู่หนูเปิดไม่ได้ พี่ไปนู่นแล้ว
เข้าไป
ช่วงนี้แดดร้อนมีแต่คนถามถึงกันแดดที่พี่เล็กใช้ แดดขนาดนี้แดดไปสอนถ้าไม่มี
ถ้าเกิดที่มันเคยเห็น
เจ็บด้วย
อ่ะเดี๋ยวเล่นดูอ่ะ
ไม่อยากกินเอาไปให้แม่ดีกว่า มันยังไม่ได้กัดนะ ทำไมแม่ใส่ละปุ่ม เดี๋ยวนะ ไฟออก ไฟออกหลังรถเลย
First blood.
ใครจะเอาบ้าง ยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเลยหน่อย ไปตามไปลูกกี่รถเดี๋ยวมา เลย ระวังเลย ไม่ใช่มักอะไรเราจับเลย ปั๊บปั๊บ เลยนี่ตัวนี้เป็นกันแดดราชิบอดี้ไว้นะคะทุกคนคะตัวนี้เวลาทาเนื้อมันจะเป็นโลชั่นกึ่งเซรั่มเกลี่ยง่ายบางเบามากตัวนี้แล้วก็เขาเรียกว่าได้นะ เกลี่ยง่ายซึมไว้แบบยังไงอะ ไม่ติดเสื้อไม่ใช่เสื้อขาวทาไม่ติดเสื้อนะตัวนี้แล้วก็ไม่วอกยิงออกเลยยิงออร่าเลยตัวนี้ทาไปเลย ผิวเสมอไม่เท่ากันนะคนดำทาได้คนขาวก็ทาได้ยิงออร่า โอเคมันนี้นะน้องตากับแม่กาเลย ใส่เนื้อมันนี่เห็นไหม
ได้ยิน ไหมว่าใจตรงนี้มันบอกว่ารักมันบอกว่ารักมันบอกทุกวันมันบอกว่าฉันเธอเท่านั้นเธอเท่านั้นที่ในหัวใจ ได้ยินไหมเธอ อยากบอก
ตั้งใจ จับไปมันเกิดที่ฟ้า
ไหมว่าใจตรงนี้มันอยากจะร้องมันอยากจะร้องแต่เธอ
สีเหลือง
จะเก็บเอาไว้ก็รอเท่านั้นก็เธอเท่านั้นก็เธอ มีไว้เพื่อเธอ ได้ยิน ไหมว่าใจตรงนี้มันบอกว่ารักมันบอกว่ารักมันบอกทุกวันมันบอกว่าฉันเธอเท่านั้นเธอเท่านั้นที่ในหัวใจ
ไม่ เขา
ได้ยินไหมเธอ อยากได้ยินไหมว่าใจตรงนี้มันบอกว่ารักมันบอกว่ารักมันบอกทุกวันมันบอกว่าฉันคือเธอเท่านั้นคือเธอเท่านั้นที่
First blood.
ได้ยินไหมเธอ อยากบอก โหดร้ายจริงๆ โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิง สยอง
น้องหญิง มันสายแล้วนะวันเนี้ย
อลิสชอบสัตว์เลี้ยงอะไรที่สุด เล่นเกมทายใจนะ ดูซิว่าป๊ากับแม่ใครเป็นพ่อลูกตัวจริง1 2 3อลิส แม่กับป๊าแข่งกันอลิสเป็นกรรมการให้นะอลิสชอบสัตว์เลี้ยงอะไรที่สุดคะ
ยีราฟ ยีราฟยีราฟ
อลิสชอบทำอาหารเมนูอะไร ผัดกะเพราเหรอคะโอเค ผัดกะเพรานะน้ำผลไม้ ที่ลูกชอบ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอคะ คำตอบถูกแล้วแล้วขนมอะขนมที่หนูชอบกินที่สุด
ขนมองุ่น
ขนมอะไรอะขนมองุ่น อ๋อข้าวโพด สมมติถ้าอลิสไปเซเว่นอลิสเดินเข้าไปตึ๊ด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 อลิสไปซื้ออะไร
ซื้อขนุนซื้อขนุนซื้อขนุน ในเซเว่นมีขนุน
ขนุนเหรอคะในเซเว่นอะ สรุปว่าใครชนะ
อายุ
เหรอคะ
น้อง น้อง
อุ้ย
แถวนี้มีพวกเด็กขายไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ไอ้ยาเด็กได้ไหมนี่
ไม่ครับเด็กกรุงเทพครับ
กรุงเทพเหรอ ไอ้ยาพี่กำลังห้าหัวเด็กอยู่ มีขายไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับ
ไอ้ยา เคยดูไหม
เนี่ยเมื่อเช้ามีคนพูดกับน้องปังอ่ะเป็นผู้ชายแล้วเป็นพี่ป .3อ่ะ
เคยดู มาแล้ว ซื้อกล้องพี่มา โอ้เคยดู
น้องออกว่า
เดี๋ยว
น้องน้องที่นี่มีเด็ก มีว่าเด็กชายไหม แล้วก็ไปแล้วน้องปังรีบ ถอดรองเท้าขึ้นบันได
น้อง น้อง
บิ๊กอายหล่นเหรอคะ แตกไหม
แตกค่ะพี่แล้วหนูต้องจ่ายเงินไหมคะ
หนูทำแตกก็ต้องจ่ายสิคะ อันนี้คู่ละ100ค่ะ
หนูมีตังค์อยู่100 เดียวอะค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเอาอันที่แตกไปใส่ก็ได้
ไม่ได้นะคะน้อง มันตกพื้นสกปรกไปแล้ว แล้วอีกอย่างไม่รู้ว่ามีเศษแก้วอยู่ในนั้นหรือเปล่า มาค่ะ เดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งให้
ไม่ต้องค่ะพี่เดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งเองก็ได้
นี่เหรอร้านขายบิ๊กอาย ใช่ค่ะ
เน็ตไม่ดี
บิ๊กอายคู่ละ100ค่ะ บิ๊กอายใส่แล้วทำให้คนตาบอดใครจะอยากซื้อ ตาบอด ทั้งตาแดงแล้วก็บวม ใส่ถูกวิธีหรือเปล่า ถูก คุณต้องจ่ายค่าเสียหายมา
ผิดเอง
อย่าบอก
คุณนึกอย่างไรว่าไอ้คลิปนี้ตอบดีไม่ได้
ใช่ค่ะ คืออะไร ก็น้องคุณอะทำบิ๊กอายตกแตกแต่ก็ยังดู